ครับผมหลังจากที่โค้ชแบนทศตวรรษศรีปานประกาศลาออกรับผิดชอบผลงานนะครับเกมที่เมืองทองพ่ายให้กับประจวบหนึ่งต่อหกนะครับล่าสุดก็มีข่าวข่าวโค้ชแบนมาฝากเลยครับ
ครับผมก็เป็นเรื่องของการตั้งคำถามนะครับผู้สื่อข่าวเนี่ยได้ไปสอบถามประมุขบอลไทยนะครับอย่าง
ครับผม ครับ
พลเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับว่าอนาคตเนี่ย โค้ชแบนมีโอกาสที่จะมีมาทำงานร่วมกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยไหมนะครับ
ครับผม
ก็จะได้คำตอบจาก ประมุขบอลไทยก็บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะตอนช่วงจังหวะที่โค้ชซิโก้เนี่ย
ครับ
ก็ประกาศลาออกจากทีมชาติ
ครับผม
ช่วงนั้นก็จะเป็นสูญญากาศอยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับผม
จริงๆเขามีการปรึกษาหารือกันนะครับระหว่างบิ๊กออสกับโค้ชเฮงเนี่ยในฐานะประธานเทคนิคเนี่ย
อืม ครับ
ก็ถามโค้ชเฮงว่า จะเอาใครมาดีนะครับ
อืม
ก็โค้ชเฮงก็เคยเสนอชื่อของโค้ชแบน
ครับผม
อยู่ในแคนดิเดตด้วยแต่ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ย โค้ชแบนยังทำหน้าที่ ให้เป็นกุนซือของเมืองทองอยู่นะครับซึ่งจริงๆแล้วการติดต่อไปเนี่ยก็จริงๆแล้วก็คือพูดกันตรงๆก็คือเป็นการเสียมารยาทนะครับแต่ว่าอพอได้มิรวาน
อืม ครับผม
รายวัชมาแล้วเนี่ยแล้วก็รายวัชเองก็เพิ่งต่อสัญญาอีกสองปีด้วยนะครับก็
ครับ
โค้ชเฮงก็พูดเหมือนกันบอกว่าจริงๆแล้วก็ จะถ้าเกิดจะให้โค้ชแบนมาคุมเลยเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้อง
ใช่ฮะ
นะครับก็คือพูดง่ายๆคือก็ต้องรอสัญญาของรายวัชเนี่ยหมดลงแล้วก็
อืม
แน่นอนคือไม่ใช่แค่รายวัชนะครับทุกโค้ชทั่วโลก
ครับ
มีสัญญา พอ สัญญาใกล้หมดปุ๊บมีการประเมินผลงานถ้าดีก็ต่อถ้าไม่ดีก็มีการเปลี่ยนแปลง
ครับผม อืม
แล้วก็ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าอนาคตเนี่ยถามบิ๊กออสไปเลยว่ามีโอกาสไหมครับที่โค้ชแบนเนี่ยจะ มาร่วมงาน
ครับผม
กับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับบิ๊กออสก็บอกว่าแน่นอนมันเป็นเรื่องของอนาคต
ครับ
แล้วก็โค้ชแบนเนี่ยเป็นโค้ชที่มีฝีมือนะครับโอกาสก็ยังเปิดนะครับสำหรับอนาคตถ้าเกิดในช่วงนั้น
อืม
ทีมชาติไทย ไม่ได้อย่างเช่นไม่ได้ต่อสัญญารายวัฒน์หรือว่ารายวัฒน์ประกาศลาออกเอง
ครับ อืม ครับ
อนาคตไม่มีใครรู้นะครับโค้ชแบนเนี่ยก็อาจจะมาคุมช้างศึกทีมชาติไทยก็ได้ครับ